มิว นิษฐาพร้อมหน้าครอบครัวทำบุญวันเกิดจัดเรียบง่ายแต่น่ารักและอบอุ่นมาก เป็นอีกปีที่อบอุ่นสุดๆสำหรับนางเอกสาวมิว นิษฐาที่เพิ่งจะฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบห้า ปีที่ผ่านมาอย่างเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความรักจากคนรอบข้างที่ให้อย่างล้นหลาม โดยมิว นิษฐานั้นได้ควงแขนสามีไฮโซเซนต์ ธราพุทธและลูกๆน้องมาริน น้องมาคิน พร้อมครอบครัวไปทำบุญเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้ชีวิต ซึ่งมิว นิษฐานั้นก็ยังได้เผยให้เห็นถึงภาพบรรยากาศที่อบอุ่นในวันนั้นอีกด้วย พร้อมทั้งเขียนแคปชั่น สามสิบห้า ปีบริบูรณ์ เอาบุญมาฝากค่ะ วันเกิดสามสาว ราศีกันย์ แม่กาญ มิว มาริน งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามากระหน่ำไลค์และอวยพรวันคล้ายวันเกิดสาวมิว นิษฐากันสนั่นไอจีเลยล่ะค่ะ ทั้งยังบอกอีกด้วยว่าจากเด็กสาวในวันนั้นเติบโตสู่คุณแม่ลูกสองในวันนี้ เหมือนกาลเวลาเพิ่งผ่านไปแป๊บเดียวเลยจริงๆ ร่วมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ